สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานการเงินความรักและสุขภาพค่ะ เลขนำโชคนะคะ มีมาให้ด้วยทั้งจากหน้าไพ่ทาโร่ทั้งจากหน้าไพ่โชคดีมีสุขนะคะ ทั้งสองสำรับเลย มีคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลค่ะ สำหรับวันอังคารนี้นะคะ ในส่วนของสีมงคลค่ะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ ใช้สีแดงค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ ต้องการเสริมดวงเรื่องของการงานนะคะ ใช้สีดำ ยกเว้นคนเกิด เอ่อ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์นะคะ ใช้สีม่วง ยกเว้นคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เงินเงินทองทองโชคลาภใช้สีส้ม วันอังคารนี้หลีกเลี่ยงเหลืองกับขาวค่ะ เนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ทุกท่านรับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้น ไพ่โชคดีมีสุขนะคะ หนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งสอง และสามสี่ค่ะ เลขสาม สามถ้วยค่ะ เลขสามนะคะ The Empress ค่ะ เลขสอง สองดาบ การงานคนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้ทาโร่บอกว่าการงานราบรื่นนะคะนะการทำงานเป็นทีมถือว่าดีมากๆนะคะ ไม่ว่าหรือว่าการทำงานร่วมกันกับคนอื่น การทำงานเป็นทีมนะคะ การไปติดต่อประสานนะในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าดีแล้วก็ราบรื่นนะคะ ความช่วยเหลือนะการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากคนรอบข้างถือว่าดีนะคะ ทำงานอย่างมีความสุขด้วย วันนี้สิ่งที่อาจจะต้องเน้นนะคะ หรือให้ความสำคัญคือเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลนะคะ การตรวจสอบข้อมูลนะ หรือว่าการตรวจสอบเอ่อปัญหาที่แท้จริงปัญหาที่ซ่อนอยู่นะคะ ภายในงานของคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเรียกได้ว่าต้องใช้สมาธิขั้นสูงเลยทีเดียวนะคะ ทำตามขั้นตอนที่วางเอาไว้นะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนนะ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหานะคะนะเรื่องของการเงินถือว่าสบายเลยค่ะนะ มีจับจ่ายใช้สอยนะคะ ถือว่าอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ ไม่ขัดสนเลยเนาะนะ หรือว่าท่านไหนที่มีปัญหานะคะ ก็นะถ้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองติดต่อกับผู้หญิงนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ถือว่านะผู้หญิงให้โชค ผู้หญิงช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะ ยิ่งถ้าเป็นผู้ชายวันอาทิตย์นะต้องบอกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ วันนี้นะการเสริมดวงเรื่องของการเงินนะคะนะเป็นภาพของการบริจาคโลหิตนะคะ หรือว่าอาจจะบ่งบอกถึงว่าเราเองเราจะต้องมีการเสียสละนะคะ เสียสละทรัพย์สินส่วนตัวเสียสละอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นที่เราพอจะเสียสละเพื่อคนอื่นได้นะคะ มันก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภในวันนี้ค่ะ เรื่องของความรักจะไม่เด่นเท่าไหร่ ไพ่ทั้งสองสำรับมาในแนวทางที่แนวในแนวทางทางเดียวกันนะคะ <laughs> รัวและในแนวทางเดียวกันคือเป็นเรื่องของเอ่อเป็นสถานการณ์ของการค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองนะคะนะคนโสดวันอาทิตย์นะคุณค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองนะยังไม่เจอถูกใจยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะบางทีคนที่เข้ามาก็ก็มีแต่มาทำให้เรารำคาญใจนะคุณจะผลักออกมากกว่านะคะหรือถ้าคุณพยายามจะจีบใครอยู่นั่นหมายความว่าอีกฝ่ายเขายังไม่ได้ชอบเรานะเขายังไม่ได้หันมามองเราเลยนะคะแล้วเขาก็ยังไม่ได้เปิดรับใครนะคะเราอาจจะต้องถอยออกมาดูสถานการณ์ข้างนอกก่อนนะคะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยเป็นปัญหาลิ้นกับฟันนะคะนะอาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งความสัมพันธ์อาจจะอยากที่จะอยู่คนเดียวอยากจะอยู่เงียบๆนิ่งๆนะคะนะไม่ค่อยอยากจะสุงสิงไม่ค่อยอยากจะพูดคุยส่วนอีกฝ่ายก็อู้อยากจะคุยอยากจะไปใช้เวลาร่วมกันอยากจะไปเอ่อก็เรียกว่าอยากจะไปใช้เวลาร่วมกันประมาณนั้นแหละนะคะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะผลักออกมากกว่านะคะค่อนข้างที่จะอยากจะอยู่ตัวคนเดียวมากกว่ายังไงก็นะต้องพยายามเน้นในเรื่องของการสื่อสารกันนะคะยังไงก็ตามแต่มันเป็นแค่ปัญหาลิ้นกับฟันนะคะไม่ได้ไม่ได้ส่งผลกับกระทบกับความมั่นคงในความสัมพันธ์แต่ยังไงก็พยายามสื่อสารกันให้เข้าใจกันแล้วกันค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะถือว่าแข็งแรงนะจุดอ่อนอาจจะเป็นในเรื่องของหนึ่งหลักความอ่อนเพลียพักผ่อนน้อยนะหรือเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเอ่อสายตานะคะคือบางทีอาจจะนะใช้สายตามากจนเกินไปหรือบางท่านก็นะเอ่อ ใช้เราเรียกว่าใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าอยู่กับพวกโซเชียลมีเดียมากเกินไปนิดนึงจนทำให้พักผ่อนน้อยก็อาจจะเกิดอาการอ่อนเพลียได้นะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์นะคะณวันนี้คุณเองคุณอาจจะต้องเจอสถานการณ์ที่เราจะต้องตัดสินใจที่จะต้องเลือกนะคะนะยังไงก็ตามแต่ก็ต้องพิจารณาดูว่าคุณจะเลือกด้วยความชอบหรือคุณจะใช้เหตุใช้ผลในการที่จะเลือกในการที่จะตัดสินใจนะคะมันอยู่ที่เรื่องอยู่ที่สถานการณ์ด้วยแต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะต้องมีเหตุผลนะเหตุผลมารองรับการเลือกการตัดสินใจของคุณน่าจะเหมาะกว่านะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ หนึ่งหกค่ะ ห้าหก และเจ็ดเก้าค่ะ เลขสี่นะคะสี่ถ้วย หนึ่งหนึ่งค่ะ Justice และเลขหนึ่งจากหนึ่งไม้ การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ถือว่าทำงาน ราบรื่นนะคะราบรื่นไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายนักนะคะนะทำงานร่วมกับคนอื่นก็ดีด้วยนะคะปัญหาอาจจะอยู่ที่หนึ่งในเรื่องของสมาธิหรือในเรื่องของความเอาจริงเอาจังเรื่องของความกระตือรือร้นนะตัวคุณค่อนข้างที่จะอยากสบายๆมากกว่านะบางท่านได้รับมอบหมายงานหรือมีเรื่องที่นะมีคนมานำเสนองานหรือมอบหมาย โปรเจกต์บางบางอย่างหรืองานบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะทำนะไม่อยากจะทำไม่ชอบก็เลยอาจจะเกิดการแบบว่าเออปฏิเสธไม่พอใจหรือทำแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆนะอาจจะเป็นสถานการณ์นี้ได้นะคะแต่โชคดีว่าบางทีอย่างกับเพื่อนร่วมงานเองกับหุ้นส่วนบริวารอะไรพวกนี้นะถือว่าก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะก็มีแค่เบื่อเบื่อเซ็งๆเล็กน้อยนะนอกนั้นไม่มีปัญหานะคะนะในส่วนของการเงินค่ะนะด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะหรือปัญหาจากภายนอกค่อนข้างจะส่งผลกระทบกับการเงินของคุณนะคะอาจจะต้องมีการบริหารจัดการใหม่วางแผนใหม่นะคะการจับจ่ายใช้สอยนะคะใน พยายามเขาเรียกว่าต้องมีเหตุมีผลมารองรับการใช้จ่ายเงินเรียกได้ว่าคุณคิด ละเอียดยิบเลยทีเดียวนะคะจะจ่ายเงินออกไปแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่คิดละเอียดยิบ เพราะว่าสถานการณ์โดยรวมนะคะมันค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบกับความมั่นคงทางการเงินพอสมควรนะคะดังนั้นรายรับรายจ่ายนะคะต้องเอ่อต้องเน้นกันนิดนึงนะคะให้มันสมดุลกันนะคะนะแต่คุณเองคุณรู้อยู่แล้วว่าจะหาเงินจากไหนเพียงแต่ว่าบางทีด้วยรายจ่ายมันมันอาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะนะความรักค่ะ คนโสดนะคะมีไพ่งานขึ้นมานะคะนั่นหมายความว่าบางทีควรจะโฟกัสในเรื่องของการงานให้ความสำคัญกระตือรือร้นกับเรื่องงานมากกว่านะคะแต่ถ้าจะมองในแง่ว่าอ่ะโอเคละอาจจะมีการเริ่มต้นพูดคุยหรือมีเริ่มแบบว่าได้รู้จักใครบางคนอาจจะมาทางสายงานหรือเพิ่งจะเริ่มจีบเพิ่งจะเริ่มคุยอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะนะเพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะยังไม่ควรที่จะไปโฟกัสเรื่องนี้เพราะมันอีกนานนะคะนะไม่รู้ว่าอนาคตจะไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะนะเป็นไพ่ครอบครัวขึ้นมาด้วยอาจจะบ่งบอกถึงว่าตัวคุณใช้เวลากับครอบครัวมากเป็นพิเศษดูแลครอบครัวมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวอาจจะทำให้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องมีใครนะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปจีบใครหรือจะต้องมีแฟนนะคะอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะให้ความสำคัญกับงานกับครอบครัวมากกว่าเนาะ นะความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะแน่นอนไพ่ครอบครัวขึ้นมานั่นหมายความว่าความรักดีนะคะอบอุ่นนะควรจะใช้เวลาร่วมกันมีกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็ควรจะเป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะทำอาหารกินกันกินข้าวด้วยกันหรือมีกิจกรรมในครอบครัวที่บ้านนะคะน่าจะน่าจะส่งผลดีกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้ายังไม่ได้นัดกันหรือยังไม่ได้วางแผนก็วางแผนซะ สุขภาพค่ะนะก็จะเป็นอาการปวดเมื่อยนะคะจากกิจวัตรนะคะซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในคนเกิดวันจันทร์แต่ละท่านนะคะบางท่านก็อาจจะมีนะปวดคอนะคะปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่บางท่านปวดหลังปวดขานะคะเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อจากกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้นะคะอาจจะต้องเอ่อใจเย็นๆเนาะนะสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณต้องการนะคะมันต้องมีการค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมนะคะเป็นเรื่องของการออมเป็นเรื่องของการสะสมเป็นเรื่องของเป้าหมายต้องมองที่ระยะยาวนะคะเราไม่สามารถที่ว่าเหมือนคนหยอดกระปุกออมสินนะคะนะจะหยอดวันสองวันให้เต็มเนี่ยมันก็อาจจะอาจจะยากหน่อยนะคะต้องค่อยๆเก็บสะสมทีละเล็กทีละน้อยมันบ่งบอกถึงว่าเราต้องใจเย็นๆแล้วก็นะมองการไกลนะคะค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมนะคะสิ่งที่เราทำนะเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการในในอนาคตนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ดวงคนเกิดวันอังคารค่ะ สองสองค่ะ ห้าเจ็ด และเลขสี่นะคะ เลขห้าจากห้าดาบค่ะ เลขหกจากหกเหรียญและเด็กเหรียญค่ะ การงานคนเกิดวันอังคาร วันนี้นะคะการงานอาจจะต้องในเรื่องของการตลาดการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะการสื่อสารเนาะนะการสร้างความน่าเชื่อถือนะคะแต่ว่านะอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะระวังอะไรนะระวังการการรับข้อมูลที่เป็นเท็จนะคะหรือว่ามีคนที่นะให้ข้อมูลที่ที่เป็นเท็จกับเรานะคะหรือโฆษณาชวนเชื่ออะไรพวกนี้อาจจะต้องระวังไว้บ้างนะคะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลด้วยนะสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะนะความขัดแย้งการที่มีความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างคุณทั้งกับเพื่อนร่วมงานทั้งกับ หุ้นส่วนหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะต้องลดความลดความมั่นอกมั่นใจของเราลงแล้วก็รับฟังคนอื่นมากขึ้นนะคะแต่ว่าพอรับฟังคนอื่นเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณนะคะซึ่งบางทีไอ้ข้อมูลของคนอื่นอาจจะไม่ได้น่าเชื่อถือก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาด้วยนะคะเราก็ต้องเลือกเลือกที่จะ เสพเลือกที่จะรับข้อมูลข่าวสารด้วยนะคะนะแต่ยังไงก็ตามที่แม่หมอพูดเมื่อกี้แหละเนาะนะเรื่องของการเงินค่ะนะถือว่าอาจจะมีเรื่องให้ไม่ค่อยสบายใจนะคะบางทีอาจจะตัวคุณอาจจะต้องรับภาระนะมีคนมาขอหยิบขอยืมเงินมีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเออไม่สบายใจหรือบางทีเราเองเราก็แย่แต่ว่าเราก็อาจจะเออใจดีอยากจะช่วยคนอื่นด้วยมันมันอาจจะทำให้เราเดือดร้อนไปด้วยหรือเปล่านะคะนี่คือสิ่งที่ต้องตระหนักด้วยนะหรือว่าหลายๆท่านอาจจะมีเรื่องกังวลใจอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือทางการเงินนะคะนะซึ่งคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะแต่ว่า คนที่จะช่วยเราได้เนี่ยต้องเป็นคนที่บางทีเราเราต้องเคยช่วยเขามาก่อนนะคะบางทีเราอาจจะเคยช่วยงานเขาโน่นนี่นั่นนะคะเป็น connection เก่าๆก็ได้นะคะนะเอ่อเขาก็มีโอกาสที่เขาจะช่วยเหลือเราด้วยนะคะนะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยวันนี้เงินจ่ายออกอาจจะมากกว่าที่จะรับเข้ามานะคะและทำให้เราไม่สบายใจด้วยเรื่องของความรักค่ะไม่เด่นนะคะคนโสด คนโสดต้องบอกว่า โอกาสที่จะมีการเริ่มต้นก็มีแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าต่างวัยจากเรามากนะคะอาจจะเป็นแบบเออรุ่นพี่รุ่นน้องซึ่งอายุห่างกันเยอะอะไรแบบนี้หรือบางทีอาจจะเอ่อเป็นมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันอาจจะเพิ่งจะเริ่มเริ่มคุยแต่ว่ายังไม่ได้รักยังไม่ได้ชอบนะคะก็ต้องดูกันในระยะยาวค่ะนะในส่วนของความรักของคนที่มีแฟนมีคู่เนี่ยนะถือว่าอาจจะ ต้องช่วยกันประคับประคองแหละนะเรื่องของการเงินคือสิ่งสำคัญนะคะนะถ้าถ้ามีเงินใช้นะเงินเข้ามาเยอะเงินไม่ขัดสนนะความรักของเราก็ดีตามไปด้วยนะคะวันนี้อาจจะเป็นวันที่นะจะต้องมีกิจกรรมกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะคะยังไงก็ ช่วยเขาเรียกว่า อาจจะต้องมีกิจกรรมร่วมกันกับผู้ใหญ่อย่างที่บอกอาจจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเราหรือผู้ใหญ่ฝ่ายฝ่ายแฟนเราอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะหรือว่านะคนที่มีปัญหากันนะคะนะจะกลับมาปรับความเข้าใจหรือจะประคองความสัมพันธ์กันได้อาจจะต้องมีผู้ใหญ่เป็นสื่อกลางเป็นตัวกลางช่วยประสานนะคะ สุขภาพค่ะถือว่าแข็งแรงนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคอะไรก็ตามแต่นะคะให้คิดไว้ก่อนว่าบางทีปัญหามันอาจจะเกิดจากตัวเราเองมีแนวโน้มว่ามันจะเกิดจากตัวเราจากพฤติกรรมของเราจากความคิดของเรานะคะบางทีให้ปรับให้แก้ที่ตัวเรานะมันจะทำให้นะเอ่อเขาเรียกว่าทำให้สามารถที่จะจัดการปัญหาไม่ให้มันขยับขยายไปได้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขเก้าค่ะ หกศูนย์ และสองศูนย์ค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ เลขเจ็ดจากเจ็ดไม้ เลขเก้าจากเก้าไม้ค่ะ การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้อาจจะเป็นวันที่นะตัวคุณถามว่าทำงานอย่างสบายอกสบายใจเอ่อสบายอกสบายใจไหมสบายใจแน่นอนนะคะนะแล้วคนที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะทำงานอิสระทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนี่ถือว่าโดดเด่นมากๆถือว่าเข้ากับดวงทำแล้วมีโอกาสที่จะดีและโดดเด่นนะคะนะตัวคุณอาจจะมีการเริ่มต้นงานหรือเริ่มต้นโปรเจกต์หรือเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างที่บางทีเราอาจจะยังเก่งไม่พอนะคะเรายังไม่ได้เชี่ยวชาญเนาะนะบางทีเราคิดได้ไงแต่ว่าไอ้ไอ้ความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้หรืออาจจะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยให้การสนับสนุนหรือให้คำแนะนำนะซึ่งไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะขอให้หนึ่งเน้นนะต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนหรือว่ามีข้อมูลมีเอ่อเขาเรียกว่ามีมีทฤษฎีมาประกอบนะคะมันจึงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันโอเคนะคะบางทีอย่าใช้แค่ความรู้สึกของเราเนาะ แต่ความรู้สึกหรือหรือลางสังหรณ์ของเรามันก็เด่นแหละแต่ว่าถ้ามีอะไรมามาประกอบหรือมามา support หน่อยมันก็น่าจะดีเนาะในเรื่องของการเงินเหนื่อยเลยค่ะวันนี้เงินเหนื่อยนะคะรายจ่ายเยอะนะแล้วเราต้องคือไม่มีอะไรที่ได้มาแบบโดยที่แบบว่าสบายๆแล้วได้เงินไม่มีเลยนะคะนะเหงื่อออกเหนื่อยจนจะหมดแรงจึงจะได้เงินได้ทองนะคะคนค้าขายก็นะดูเหมือนกับว่าเออคู่แข่งก็มาแรงเราเองเราก็ต้องสู้ต้องลุยนะคะในขณะเดียวกันรายจ่ายก็เยอะและอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินบางท่านมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถลายยานพาหนะบางท่านมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพรายจ่ายที่ไม่คิดว่าจะต้องจ่ายนะคะหรือบางทีรายจ่ายมากกว่าปกติที่วางแผนเอาไว้นะอาจจะต้องมีแผนสำรองหรือบางทีต้องเหนื่อยมากขึ้นนะคะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะวันนี้ปกป้องหัวใจตัวเองให้ดีนะคะบางทีมีแนวโน้มว่าอาจจะมีคนที่จะเข้าอยากที่จะเข้ามาพูดอยากที่จะเข้ามาคุยอยากที่จะเข้ามาจีบแต่ว่าไว้ใจไม่ได้นะคะมีโอกาสที่จะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจมากกว่านะมาหลอกหรือว่ามีลับลมคมในนะคะมีความไม่จริงใจนะเจอคนแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นนะอยู่แบบโสดๆดีกว่าแล้วก็ป้องกันหัวใจตัวเองให้ดีนะคะ นะความรักคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ คนมีแฟนมีคู่ก็นะต้องเน้นในเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะ วันนี้อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจ ที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเรื่องของความหวาดระแวง เรื่องของว่าเออนะกลัวแฟนจะมีกิ๊กกลัวแฟนคุยกับคนอื่น มีคนอื่นมาสนใจแฟนเราไหมนอกใจเราหรือเปล่าโน่นนี่นั่นอาจจะมีการจับผิดกันได้นะคะ ยังไงก็ดูตามสถานการณ์ก็แล้วกันนะคะนะไพ่ก็แนะนำว่านะยังไงก็เน้นในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือสร้างความเชื่อใจซึ่งกันและกันเน้นเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะ สุขภาพค่ะนะก็ถือว่าแข็งแรงนะคะแต่ว่าต้องบอกว่า คนเกิดวันพุธเองอยากให้พยายามที่จะทำตัวให้กระฉับกระเฉงอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการอยู่การขาดการออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะคะนะกระตุ้นตัวเองให้ออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองให้มากกว่านี้หน่อยนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะนะวันนี้อาจจะเรียกได้ว่ามีคู่แข่งนะคะต้องมีเรื่องต้องต่อสู้มีเรื่องต้องฝ่าฟันมีเรื่องที่จะทำให้เราต้องอยู่นิ่งเฉยไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งมาแรงมากเพราะฉะนั้นหากเราต้องการเอาชนะเราก็ต้องมีอาวุธครบมือแล้วก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมของเราเองด้วยนะคะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะทำอะไรมีคู่แข่งนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขหนึ่งค่ะ หกสาม สามเก้าค่ะ เด็กถือดาบ เลขหนึ่งจากหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งหกค่ะ The Tower ค่ะ การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะวันนี้อาจจะต้องเอ่อพยายามที่จะเขาเรียกว่านะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาจจะเป็นเราช่วยเหลือคนอื่นหรืออาจจะเจอสถานการณ์ที่เราต้องไปขอให้คนอื่นมาช่วยงานเรานะคะมันเป็นเรื่องของการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะนะเอ่อเป็นสิ่งจำเป็นเนาะนะแล้วก็นะท่านที่มีลูกน้องบริวารอาจจะเจอสถานการณ์ที่บางทีลูกน้องบริวารอาจจะต้องการให้คุณช่วยเหลือนะแต่ว่าในขณะเดียวกันพอคุณจะช่วยพอคุณจะแนะนำลูกน้องก็ไม่ฟังซะงั้นอาจจะเจอลูกน้องดื้อนะลูกน้องไม่ฟังลูกน้องเถียงประมาณนี้เนาะแล้วก็นะยังไงอย่าไปถือสาหาความนะคะอาจจะทำให้หงุดหงิดรำคาญใจบ้างแต่ว่าก็ก็ยืดหยุ่นมากหน่อยก็จะทำให้เราทำงานอย่างอารมณ์ดีมากขึ้นนะคะปล่อยได้ก็ปล่อยเนาะ นะเรื่องของความการเงินนะคะการเงินวันนี้นะมีจับจ่ายใช้สอยใช้สอยไหมมีแน่นอนนะคะคนที่นะขายอาหารทำทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของกินอะไรพวกนี้นะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะจะได้เงินได้ทองนะคะแล้วก็ถือว่านะวันนี้เข้ากับดวงการเงินคือธุรกิจอาหารหรือว่าคนที่ทำเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์จินตนาการต่างๆนะคะจินตนาการสิ่งที่คุณชอบงานอดิเรกของคุณที่คุณทำแล้วมีความสุขเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะจะสามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองได้นะคะนะแต่ทีนี้ปัญหาคืออะไรปัญหาคือวันนี้การเงินเนี่ยต้องบอกว่าเงินรั่วไหลนะคะได้มาจ่ายออกได้มาจ่ายออกนะถือว่า ต้องต้องต้องหยุดให้อยู่ต้องอุดรูรั่วนะคะคือถือว่ารายจ่ายมันเยอะเกินไปนะคะคือบางทีเงินเรารู้ว่าเราจะหาเงินจากไหนแหละแต่ว่าบางทีมันจ่ายออกไปเยอะเนาะ ในเรื่องของความรักค่ะไม่เด่นนะคะคนโสดเองนะคะนะมีโอกาสที่จะเจอคนทางสายงานเดียวกันอาชีพเดียวกันเรียนมาแบบเดียวกันเรียนมาทางสายเดียวกันนะคะนะแต่เพียงแต่ว่าเออ มันมันไม่เหมาะที่จะสานสัมพันธ์นะคะบางทีอาจจะเคยเล็งๆกันอยู่แต่วันนี้อ่ามากับแฟนอ่าหรือบางทีเรารู้สึกเหมือนกับว่าเออเราก็ชอบเขานะเราก็แอบมองเขาหรือเขาจะแอบมองเราหน่อยไหมกลายเป็นว่าเขาไม่ได้สนใจเราคือมันเป็นอะไรสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะช็อกหรือตกใจหรือไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังนะคะแต่ว่าแม่หมอยังมองว่ามันออกไปในทิศทางที่เป็นลบมากกว่าเราก็อย่าไปไปโฟกัสมันกันแล้วกันนะมีโอกาสผิดหวังนะคะถ้าเราไปสนใจหรือไปคาดหวัง ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะการมีปัญหานะคะบางทีจากในเรื่องของการงานเป็นหลักหรือว่าบางทีเราทำงานนะแต่ว่าบางทีพอพอเลิกงานไปเจอกันนะอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันหรือไม่เข้าใจกันก็ได้อาจจะเป็นเรื่องเนื้องานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะนะหรือบางคนทำงานเยอะแล้วก็หลงลืมเวลาผิดนัดแฟนโน่นนี่นั่นอาจจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งได้นะคะบางทีจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วบางทีมีการใช้อารมณ์ไม่ได้ระมัดระวังคำพูดคำจาแล้วก็จะควบคุมไม่อยู่จนบานปลายจนทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตอันนี้ก็เป็นไปได้ต้องระวังด้วยนะคะ สุขภาพคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะนะวันนี้อาจจะจุดอ่อนนะคะนะปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ปวดต้นคอนะคะแต่ว่าก็เราก็ดูแลตามอาการคือมันอยู่ที่กิจกรรมของเราด้วยบางทีคุณมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะวันนี้ต้องเน้นนะคะในเรื่องของการพูดการสื่อสารนะคะการใช้คำพูดต้องมีความต้องเพิ่มความระมัดระวังพูดเยอะๆอะดีเน้นในเรื่องของการสื่อสารน่ะดีมันจะทำให้ช่วยแก้ปัญหาได้แต่ว่ามันต้องเป็นการสื่อสารที่นะพูดเพราะๆมัทุรสวาจานะคะนะอย่าไปพูดเอ่อต้องคือระวังการใช้คำพูดนะนะพูดอะไรที่เรารู้ว่าคนชอบฟังเราก็พูดแบบนั้นแหละนะคะอย่าไปพูดในสิ่งที่ที่คนไม่ชอบเนาะอ่าระวังคำพูดนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ สี่แปด แปดห้าค่ะ และห้าศูนย์ เลขสามนะคะสามเหรียญค่ะหนึ่งศูนย์จากสิบถ้วยและเลขสี่จากสี่เหรียญ การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้งานถือว่างานโดดเด่นนะคะเด่นในเรื่องของการเจรจานะหรือว่าการนำเสนองานอาจจะมีเรื่องที่ต้องประชุมอบรมสัมมนานะคะนะซึ่งเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกด้วยคนที่ช่วยเอ่อคือเรียกได้ว่าถ้าทำงานร่วมกับคนอื่นนะจะดีนะคะมีคนคอยช่วยมีคนคอยให้คำแนะนำมีคนออกความเห็นนะคะเรียกว่าสามหัวดีกว่าหัวเดียวเนาะนะแล้วคนที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็มีการส่งเสริมสนับสนุนด้วยนะคะถือว่างานราบรื่นแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกคนที่ทำธุรกิจหรือทำงานเกี่ยวกับประเทศจีนอะไรที่เกี่ยวกับจีนจีนทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะนะถือว่าเข้ากับดวงมากๆและจะโดดเด่นกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่าลงตัวนะคะนะมีจับจ่ายใช้สอยสบายดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ พี่ป้านะอาปู่ย่าตายายดูแลได้หมดเลยนะคะมันมีความมั่นคงในระดับที่ที่น่าพอใจนะคะนะดังนั้นการเงินวันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ รวมถึงการสนับสนุนทางการเงินจากคนในครอบครัวด้วยนะคะนะความรักนะคะอาจจะนิ่งๆหน่อยเนาะนะอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะคะเรายังให้ความสำคัญคือยังหวงความโสดตัวเองอยู่บางทีก็อาจจะมีเข้ามาคุยบ้างแหละอาจจะมากกว่าหนึ่งคนซะด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังไม่อยากจะเลือกใครนะอยากจะเก็บไว้ทุกคนประมาณนี้เนาะคนที่โสดมานานนะคะคุณอาจจะต้องหนึ่งละต้องหาเวลาว่างหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการเรื่องของการปรับปรุงภาพลักษณ์นะคะการแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมนะคะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่ให้โดดเด่นมากขึ้นเพิ่มความมั่นใจของเรามันก็จะดึงดูดความรักเข้ามานะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ คือวันนี้คู่ของเราก็เน้นในเรื่องของมันก็มีความรักที่มั่นคงแหละนะคะแต่ว่าบางทีเราก็เน้นในเรื่องของการหาเงินหาทองสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับครอบครัวให้กับชีวิตเนาะมันก็จะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะไพ่โชคดีมีสุขแนะนำนะคะนะในเรื่องของภาพลักษณ์การแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะนะทำตัวให้สดใสทำตัวให้มีชีวิตชีวาสวยกว่าปกติหล่อกว่าปกติมันก็ช่วยทำให้แบบว่าเวลาเจอกับแฟนโอ้ยแฟนเจอเราแล้วก็เอ้ยกระชุ่มกระชวยมีความสุขดูแบบว่าเออทำไมวันนี้แฟนเราสวยจังทำไมหล่อจังนะมันก็จะทำให้ความรักมันดูตื่นเต้นเร้าใจมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำจากไพ่โชคดีมีสุขเนาะ สุขภาพค่ะสมบูรณ์แข็งแรงเลยค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลนะคะนะเป็นกราฟที่เป็นขาขึ้นนะคะนะก็สร้างความมั่นใจให้คนเกิดวันศุกร์ว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอสถานการณ์อะไรที่ทำให้มั่นใจไม่มั่นใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเป็นอุปสรรคหรือเปล่ามันจะไม่ไหวหรือเปล่านะคะไม่ต้องกังวลใจนะคะมันอาจจะเป็นแค่ช่วงพักตัวนะคะนะแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปเดี๋ยวมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่มันก็ยังไปต่อได้นะคะมั่นใจได้เลยนะคะในสิ่งที่เราทำค่ะ คนเกิดวันเสาร์ เจ็ดแปดค่ะ สี่สี่ และห้าแปด ราชาถ้วยค่ะ The Hermit นะคะเลขเก้า หนึ่งศูนย์จากสิบดาบค่ะ การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้เด่นในการทำงานเป็นทีมนะคะนะการร่วมมือกันนะคะกับหุ้นส่วนลูกน้องบริวารโอ้ยทุกอย่างดีนะคะนะแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าตัวคุณอาจจะเด่นในเรื่องของการเอ่อก็เรียกว่าสามารถที่จะ จัดการกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในวันนี้ได้ดีมากๆนะคะคือเรียกได้ว่าเก่งทั้งบุญทั้งบูนะคะไม่ว่าจะปัญหามาแนวไหนอุ้ยรับมือได้หมดเลยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การส่งเสริมให้การ ช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะคะนะแต่ว่าบางทีผลลัพธ์ของงานอาจจะไม่ได้มาแบบทันทีผลลัพธ์มันจะเป็นผลลัพธ์ระยะยาวนะคะเหมือนเราจะปลูกต้นไม้หรือปลูก ปลูกพืชผลอย่างเงี้ยนะคะเหมือนจะเพิ่งจะเริ่มต้นปลูกอะค่ะนะกว่าจะออกดอกออกผลกว่าจะเก็บเกี่ยวได้มันก็อีกนานเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราอาจจะต้องมองดูในระยะยาวนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินค่ะการเงินก็ถือว่าอ่ะมีจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่เดือดร้อนนะคะเป็นเงินที่มาจากการใช้ความรู้ความสามารถสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญสิ่งที่เราร่ำเรียนมานะคะเรียกได้ว่าต้องทำงานและอาจจะต้องทำงานอย่างหนักด้วยจึงจะได้เงินนะคะนะในส่วนของรายจ่ายต้องบอกว่าวันนี้จ่ายน้อยนะคะคุณค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า ใช้ชีวิตแบบสมถะนะคะใช้ชีวิตแบบสมถะนะอาจจะเริ่มเริ่มคิดเริ่มประเมินแล้วว่าเออนะฉันจะเก็บเงินยังไงจะบริหารจัดการการเงินยังไงค่อนข้างที่จะ ใช้จ่ายแต่น้อยแล้วก็วางแผนมาดีนะคะ นะความรักค่ะความรักไม่เข้าทางนะคะนะคนโสดนะมีมีโอกาสที่จะมีแต่คนเข้ามาแล้วแล้วเราไม่ชอบเราไม่อยากคุยทำให้เราเดือดร้อนใจมากกว่าที่จะทำให้มีความสุขนะคะหรือถ้าคุณกำลังพยายามที่จะจีบใครอยู่นะคะเขาไม่ชอบเรานะคะเขาไม่อยากคุยกับเราบางทีเราไปพยายามจีบพยายามคุยกับเขาทำให้เขาทำให้เขาไม่มีความสุขทำให้เขาเดือดร้อนด้วยนะคะก็พิจารณาดูแล้วกันเนาะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะวันนี้อาจจะมีปัญหาในการสื่อสารกันนะคะเราอยากคุยกับแฟนอยากอยู่กับแฟนนะคะแฟนไม่อยากอยู่กับเราไม่อยากคุยกับเรามันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเครียดกดดันหรือว่าไม่มีความสุขได้นะคะนะยังไงเราอาจจะต้องดูว่าเออนะเราดูแลตัวเองดีหรือยังเราดูแลตัวเองดีหรือเปล่าทำไมแฟนไม่อยากคุยด้วยหรือเขามีปัญหาอะไรไหมนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นปัญหาที่ตัวเรานะคะก็ต้องลองปรับลองแก้ดูนะคะว่าเอ๊ะเราเรามีอะไรที่บกพร่องเราดูแลตัวเองดีไหมอะไรแบบนี้เนาะว่าทำไมแฟนถึงไม่อยากคุยด้วยนะคะ สุขภาพค่ะสุขภาพอาจจะมีปัญหาจุดอ่อนอยู่ที่นะบริเวณช่องท้องนะคะซึ่งอาจจะสาเหตุแตกต่างกันไปนะคะนะต้องพบแพทย์นะคะอันนี้เป็นภาพคนที่ กุมท้องอยู่แล้วไปพบแพทย์นะคะต้องมีการตรวจนะคะรักษาที่ที่ชัดเจนแล้วก็จากผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะทางเลือกในการรักษามีหลายอย่างซึ่งจริงๆเราจะตัดสินใจรักษาตัวเองแบบไหนเนี่ยอาจจะต้องต้องได้รับคำแนะนำจากคนที่เขาเรียนมาโดยเฉพาะนะคะแต่ท่านไหนที่ไม่อยากจะไปโรงพยาบาลก็นะถ้าจะไปซื้อยามากินเองก็ต้องนะได้รับคำแนะนำจากเภสัชกรนะคะประมาณนี้เนาะ ลูกเต๋าออราเคิลค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะนะวันนี้นะอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็อึดอัดนิดนึงนะคะนะมีบางเรื่องมีบาง อย่างมีบางสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามใจตัวเองทำได้แค่นิ่งอดทนรอจนกว่านะสถานการณ์มันจะคลี่คลายและเราจะสามารถที่จะทำอะไรได้ตามที่เราอยากจะทำนะคะวันนี้คิดแล้วก็วางแผนไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะนะอาจจะลงมือได้ไม่ไม่เต็มที่เนาะมันอึดอัดอยู่นะคะมีข้อจำกัดอยู่ ดวงประจำวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ